หลวงปู่ท่านฝากบอกคนลายมือกากบาทใส่บาตรร้อยครั้งก็ไม่เท่ากับทำสิ่งนี้เพียงครั้งเดียว สวัสดีครับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วย สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านถ้าได้ฟังแล้วถึงกับขนลุกผู้คนสาธุกันจนสนั่นไปทางวัด เมื่อหลวงปู่มหาศิลาท่านได้กล่าวโอวาท ให้แก่ผู้คนที่มากราบไหว้ท่าน หลวงปู่บอกว่าตั้งใจฟังกันให้ดีจนสำนักข่าวและนักข่าวทุกคน และผู้คนทั้งหลายตกใจเมื่อหลวงปู่ได้เอ่ยออกมาว่าต่อให้ใส่บาตรพระเป็นร้อยองค์เป็นร้อยครั้ง ก็ไม่เท่าตัวของท่านนั้นทำสิ่งนี้เพียงครั้งเดียวเป็นสิ่งที่ทำได้โดยง่ายถ้าหากใครที่อยากจะร่ำรวยอยากจะหมดหนี้หมดสินให้รีบทำด่วนก่อนที่จะสายเกินไป ดังนั้นวันนี้ทางเราจึงได้รวบรวมโอวาท ที่หลวงปู่มหาศิลาท่านได้กล่าวโอวาทแก่ผู้คนทั้งหลายนำมาบอกตัวของท่านนั้นได้รับรู้กันและให้ตัวของท่านนั้นนำไปปฏิบัติตามนี้แล้วตัวของท่านนั้นจะหมดหนี้หมดสินจะร่ำรวยเงินทอง เรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยตัวของท่านเช็คดูเลยว่าตัวของท่านนั้นมีเส้นกากบาทอยู่ที่ตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ถ้าท่านเช็คดูแล้วมีนั่นหมายความว่าท่านโชคดีแล้วเพราะส่วนใหญ่เส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นมักจะอยู่กับคนที่พิเศษเพียงเท่านั้นเป็นเส้นที่หายากมากหนึ่งในล้านคนก็ไม่ค่อยที่จะมีถ้าหากว่าใครมีแล้วตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบากเพราะว่าเส้นลายมือกากบาทแบบนี้นั่นคือสัญลักษณ์ที่เหล่าเทวดาและทวยเทพทั้งหลายได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้วว่าตัวของท่านนั้นเกิดมาชาตินี้จะต้องได้เป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอนแต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้นตัวของท่านอาจจะลำบากอยู่บ้างแต่ตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปเมื่ออายุข้ามวัยจะเพศไปแล้วชีวิตของท่านจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆจะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่ก้อนโตหลั่งไหลเข้ามาหาตัวท่านไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูสำนักข่าวหลายๆท่านถึงกับสาธุกันสนั่นคับคั่นเมื่อหลวงปู่มหาศิลาได้เอ่ยออกมาต่อหน้านักข่าวว่าให้ทุกคนนั้นสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีความสุขหายจากโรคภัยทำงานเจริญรุ่งเรืองแล้วมีนักข่าวท่านหนึ่งถามหลวงปู่ขึ้นมาว่าหลวงปู่ครับมีคาถาบทไหนบ้างครับ อยู่ดีกินดีมีความสุขไม่มีโรคภัยตัวของหลวงปู่ก็บอกว่ามันมีอยู่คาถาบทหนึ่งที่ถ้าหากว่าใครได้ท่องแล้วความมืดจะหายไป ชีวิตจะเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง ชีวิตจะพบเจอแต่โชคลาภเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามา และคาถาบทนี้ถ้าหากว่าใครท่องร่วมกับการทำบุญปล่อยสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ จะได้อานิสงส์มาก จะได้บุญมาก จะเห็นผลลัพธ์ทันตา หลังจากนั้นนักข่าวก็ได้ถามหลวงปู่ไปว่าคาถาบทนั้นท่องว่าอย่างไรครับหลวงปู่ หลวงปู่ก็เลยได้ท่องคาถานี้ออกมาให้ฟัง ราหุ สุริยัน จันทัง ปมุจจสุ เพียงแค่นี้สั้นๆ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ไม่ว่าจะทำอะไร ให้ท่องคาถาบทนี้ก่อนการทำงาน แล้วการค้าขาย หรือว่างานต่างๆนั้น ก็จะราบรื่นไปหมดทุกอย่าง แล้วหลวงปู่นั้นยังได้บอกอีกว่า ถ้าหากใครที่ยังรู้สึกว่าดวงตกดวงไม่ดี ดวงไม่ขึ้น ให้ทำการตัดกรรมตามนี้ด่วนเลย วิธีตัดกรรมข้อที่หนึ่งคือให้ตัวท่านนั้นทำดีกับพ่อแม่ วิธีตัดกรรมข้อที่สองให้ตัวท่านนั้นรักษาศีลห้าหรือศีลแปดวิธีตัดกรรมข้อที่สามให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน วิธีตัดกรรมข้อที่สี่ให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา วิธีตัดกรรมข้อที่ห้าให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ คนที่มีลายมือกากบาททุกท่าน นี่เป็นคำบอกออกจากปากของหลวงปู่มหาศิลาท่าน ตัวของท่านนั้นได้บอกกับลูกศิษย์ทั้งหลายว่า ถ้าหากใครที่ได้ทำตามนี้แล้ว ตัวของหลวงปู่ท่านบอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตามนี้ เราบอกได้เลยว่าจากชีวิตของท่านนั้นที่เคยร้ายก็จะกลายเป็นดี จากที่ชีวิตไม่เคยมั่งมี ก็จะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดมาก่อน ไม่คาดฝันนั่นเอง คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเราที่มีเส้นกากบาทอยู่ในกลางฝ่ามือเหมือนกัน แต่ทำไมยังยุ่งยากลำบากเหลือเกิน นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ท่านได้สร้างสมมาหลายรูปแบบหลายชาติ แล้วตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นคนที่มีเหล่าเทพเทวราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและทำเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์เอาไว้แล้วว่าเกิดมาชาตินี้เป็นชาติที่เกิดมาใช้กรรมให้หมดสิ้นชาติต่อไปนั้นกรรมที่เคยสั่งสมมานานจะไม่ติดตัวอีกต่อไปแล้วชีวิตจะราบรื่นหมดทุกอย่างให้ตัวของท่านนั้นสังเกตเอาไว้ง่ายๆเลยว่าคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ที่กลางฝ่ามือเมื่อบุพกรรมเก่าหมดไปชีวิตจะเปลี่ยนไปแบบผิดสังเกตให้ตัวของท่านนั้นสังเกตดูเลยว่าจากเมื่อก่อนนั้นที่ตัวท่านเคยทำอะไร ก็ไม่เคยสำเร็จแต่พอเมื่อบุพกรรมเก่าหมดไป ตัวของท่านลองสังเกตดูเลยว่าไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำอะไรหยิบจับสิ่งไหนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะง่ายดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือคนที่มีเส้นกากบาทอยู่ที่กลางฝ่ามือถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นทำตามที่เราได้บอกไปแล้วข้างต้น แต่ว่าชีวิตเงินทองและการเป็นอยู่ยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร ยังรู้เหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่างมากีดกั้นเอาไว้อยู่ จะขึ้นก็ไม่ขึ้นสักทีดูเหมือนจะพุ่งแต่เหมือนกับมีอะไรสักอย่างมาสุดดังเอาไว้อยู่ตัวของท่านนั้นอย่าเป็นกังวลไปเลยนั่นอาจเป็นเพราะว่าตัวของท่านนั้นยังไม่ทำพิธีการเปิดดวงเพื่อชำระล้างสิ่งเก่าๆที่มันติดค้างเอาไว้อยู่ดังนั้นวันนี้เราจึงได้นำเคล็ดลับการเสริมดวงมาฝากท่านเพื่อให้ตัวของท่านนั้นได้ปฏิบัติตาม เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้นเคล็ดลับการเสริมดวงที่ทางเราได้นำมาแนะนำในวันนี้เป็นการเสริมดวงที่ทำได้โดยง่ายโดยที่ตัวของท่านนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองเลยแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้นไม่จำเป็นต้องมีค่าครูบาอาจารย์ไม่มีเครื่องบูชาอะไรทั้งนั้นขอเพียงให้ทุกท่านนั้นท่องประโยชน์ต่อไปนี้ก่อนนอนในทุกๆคืนพร้อมกับตัวของท่านนั้นพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยว่าขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการเงินเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญสร้างกุศลสร้างแต่กรรมดีสร้างแต่ประโยชน์ ให้แก่สังคมต่อไป ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากินให้ตัวของข้าพเจ้าได้พบเจอแต่สิ่งดีๆเป็นที่รักเทวดาทั้งหลายมีความเจริญรุ่งเรืองแบบนี้ตลอดไป ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นสุขภาพแข็งแรงสามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไปตลอดจนสิ้นอายุขัย นิพพานังปัจจโยโหนตุ สาธุด้วยเถิด ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวราคุ้มครอง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนทุกคนด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ